พฤศจิกา ใบที่1ได้ไพ่นอน นอนคิดนอนฝันนอนเพ้อไอเดียดีไอเดียบรรเจิดทำหรือเปล่านะเดี๋ยวดูซินะคะ ได้ไพ่ชะลอหยุดชะงัก อะไรที่คิดเอาไว้ว่าจะทำอะไรที่คิดเอาไว้ว่าจะทำนู่นทำนี่อะไรที่ plan เอาไว้อะมันเป็น feel ที่แบบคิดแล้วแต่ยังไม่ทำคิดแล้วแต่ยังต้องรอก่อนนะคะประตูดวงเนี่ยวันที่14วันนี้ยังถือว่าเปิดนะแต่มันแบบเปิดแบบเป็นไอเดียดีความคิดมันบรรเจิดวันพรุ่งนี้ถือว่าประตูดวงปิดแบบพักปิดแบบรอหลายๆคนพักงานบางคนเป็นจังหวะขอนอนก่อนแล้วกันขอนอนให้อิ่มขอนอนให้พอไม่รู้ไปลุยงานหรือไปทำอะไรมานอนเก่งๆจ้ะช่วงนี้ นะคะอะไรหลายๆอย่างที่คิดเอาไว้คงไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดในช่วงต้นๆสัปดาห์นะหรือถ้าคิดเอาไว้แล้วจะสำเร็จหรือเปล่ามาดูประตูงานเปิดจ้ะวันที่15ประตูแฟนก็ยังโอเคเปิดอยู่แต่คุยกันไม่ค่อยเพราะไหมเนี่ยเหมือนหันหลังให้แฟนเบาๆงอนกันเหรอนอนหันหลังให้กันนะคะประตูลูกเต้าบริวารเปิด นะคะประตูข่าวมารอจ้ะวันที่16เนี่ยเดี๋ยวได้ข่าวประตูเปิดนะ คนค้าขายให้ขยันในต้นสัปดาห์ขยันห้ามนอนถ้าวันนี้คิดว่าจะพักอย่าเพิ่งพักแต่ถ้ารอของนะคะก็ทำอย่างอื่นรอไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวคุณจะได้ข่าวและยอดค้าขายก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆอาจจะยังไม่ได้เป็นก้อนใหญ่แต่ก็พอให้จับต้องได้นะเพราะฉะนั้นขยันนะ15 16ดี17ป่วยกังวลใจเรื่องค่าใช้จ่ายกังวลใจเรื่องเงินประตูปิดด้วยระวังนิดนึงนะคะ ประตูวันที่17ปิดเนาะ18เปิด19เปิด20ปิด สัปดาห์นี้หลายๆคนจะอึดอัดใจ ทุกข์ใจไม่สบายใจถ้าพูดถึงงานเนี่ยบางทีมันก็หมายถึงการตกงานหรือการพักงานก็ได้บางทียอดขายก็ดีบ้างไม่ดีบ้างสลับกัน หรือบางคนหาได้เยอะก็จ่ายเยอะเหมือนราหูล้วงทรัพย์ในช่วงสัปดาห์นี้ นะคะเพราะฉะนั้นบริหารจัดการเรื่องการเงินให้ดีนะ กาแฟเนี่ยบางทีดีกันต้นสัปดาห์หงุดหงิดหงุดหงิดทะเลาะกันตอนขับรถทะเลาะกันตอนเดินทางหรืออึดอัดใจในเรื่องของความรักอยากจะเลิกก็เลิกไม่ได้อยากจะดีก็ดีไม่สุดแต่บางคนก็เป็น feel เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งไม่รู้อยู่ในสถานะไหนถ้าพูดถึงมือที่3หรือรักสามเศร้าหรือรักที่ต้องตัดใจยังตัดไม่ได้ถ้าปากบอกจะเลิกจะเลิกยังไม่เลิกหรอกจ้ะถ้าคาดหวังในตัวความรักมากคนรักแฟนที่เรารักลูกรักเพื่อนรักคาดหวังมากผิดหวังนะเพราะมันจะไม่เป็นอย่างที่เราคิด คิดว่าจะเป็นเพื่อนกันคิดว่าจะเป็นพวกเดียวกันคิดว่าจะเข้าข้างกันนะคะเขาอาจจะไม่เข้าข้างเราก็ได้โดยเฉพาะถ้าเราทำเรื่องไม่ดีทำเรื่องผิด นะคะเนาะอย่าคิดมากจนเกินไปนะอันนี้มันคิดว่าบางทีมโนมากคิดมาก วางแผนเอาไว้มาก อาจจะทำให้ไม่สบายหรือทุกข์ใจก็ได้เนาะห้ามออกจากงานนะคนที่ทำงานประจำคนที่ทำงานธุรกิจของตัวเองสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่แบบอาจจะเจอปัญหาเรื่องอึดอัดบ้างนะคะแต่ว่ามันก็ยังจัดการไปได้อยู่เป็นไปตาม step ของมันมีดวงออกไปดูงานเดินทางนอกสถานที่พ่อบ้านแม่บ้านหรือหลายๆคนอาจจะไปสัมมนาไปดูกิจกรรมอะไรต่างๆก็ได้จะอยู่ไม่ติดบ้านอ่ะแต่บางคนก็จะมีคนมาหาที่บ้านนะมีดวงปาร์ตี้มาเปิดประตูเข้ามาหาเลยเนาะนะคะ ประตูงานก็ยังเปิดอยู่ สัปดาห์นี้มีดวงได้งานนะถ้าตกงานมามากแล้วก่อนหน้านี้ตกมานานอ่ะ 2-3 วันนี้มีงานอะไรเข้ามาให้คว้าไว้นะไม่งั้นบางทีพอแฮงแมนมาเนี่ยบางทีมันหมายถึงการตกงานยาวจนถึงสิ้นปี ห้ามออกจากงานก่อนได้งานค่อยๆแก้ค่อยๆปรับปรุงค่อยๆจัดการสัปดาห์นี้มันบอกว่าถ้าคุณเจอปัญหาอะไรก็ตามบางทีอาจจะต้องคิดอีกมุมนึงคิดบวกนะคะถ้าคิดบวกอยู่แล้ว ก็อดทนค่อยๆจัดการไปปัญหาทุกอย่างมันแก้ไม่ได้ทั้งหมด 100% แต่ 70% คือ หลายๆอย่างเริ่มโอเคมากขึ้นเรื่องบางเรื่องต้องใช้เวลาเนาะปัญหาอะไรก็ตามในช่วงนี้นะคะนะเงิน <laughs> มันแอบดูซบเซาแต่เงินจากคนอุปถัมภ์เงินคนที่มีรายได้หลายๆทางเนี่ยไม่น่ากังวลใจสักเท่าไหร่นะแต่พ่อค้าแม่ขายสัปดาห์นี้มันเหมือนจะรู้สึกเหมือนแบบยอดมัน drop เงินที่เคยได้บางทีอ่ะมันได้แบบอืดๆมันได้น้อยแต่ยังมีรายรับทางอื่นเข้ามาพอให้ชื่นใจหรือถ้าคุณมีคนที่อุปถัมภ์เนี่ยไพ่แบบนี้บางทีมันหมายถึงว่าเงินจะมีคนช่วย support ช่วยเหลือเงินลับๆนะคะยังได้อยู่นะได้แล้วเก็บเอาไว้ด้วยนะไม่ใช่ได้แล้วหมดนะจ๊ะโอ้โชคก็มีลุ้นเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูสื่อ นะคะเนาะงานก็บอกไปแล้ว สุขภาพล่ะ สุขภาพสัปดาห์นี้ระวังปวดแข้งขาระวังมีปัญหาเรื่องระบบเลือด บางทีก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบประสาท ปากกระตุกหลงหลงลืมลืมกินยาบำรุงหรือไปหาหมอสักหน่อย นะคะ แปะกงแปะกล้วยบำรุงสมองสักหน่อยได้ก็ดีบางคนก็จะมีปัญหาเป็นไมเกรนบางคนอาจจะมีปัญหาไม่สบายใจเรื่องสุขภาพของคนที่เรา แคร์คนที่เรารู้จัก นะคะเนาะมาต่อนะสัปดาห์นี้มันบอกว่า ประตูเอาอย่างนี้ละกันประตูดวงเนี่ยเปิด 70% นะแต่คุณต้องขยันให้มากหน่อยอย่าเอาแต่นอน คุณต้องทำให้มากกว่าพูดแล้วก็อย่าคิด อะไรไปเองมันจะส่งผลไม่ดีทำให้คุณนั่นแหละทุกข์ใจนะคะคนโสดยังไม่เด่นในเรื่องของความรักแต่ก็จะมีคนเข้ามามีโอกาสที่จะเป็นคนอายุน้อยกว่าด้วย อาจจะเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการทำงานด้วยอาจจะเป็นคนที่เอางานมาเสนอเอางานมายื่นให้คุณแต่จริงๆแอบมีความรู้สึกดีให้กับคุณเพราะฉะนั้นก็ดูเนาะส่วนใครไม่ได้สนใจเรื่องรักไม่มีแฟนก็โฟกัสเรื่องงานจ้ะสัปดาห์นี้บริวารลูกเต้าถือว่าดีโอเคนะแต่กับแฟนเนี่ย ระวังจะทะเลาะกันเพราะความใจร้อนของแฟนด้วยบางทีหรือบางทีถ้าเกิดเขาทักมาแล้วเราไม่คุยไม่พูดด้วยก็ระวังจะเจอปัญหา นะคะสุขภาพบอกไปแล้วเนาะ ประตูก็เปิดไปแล้ว วันนี้สัปดาห์นี้ระวังวันที่ 20 กับระวังวันที่ 17 2 วันนี้เป็น 2 วันที่ไม่เสียเงินไม่เสียใจไม่หงุดหงิด ก็อาจจะไม่สบายตัวนะคะหรืออาจจะมีปัญหาให้ต้องแก้ไขเพราะฉะนั้นวางแผนให้ดีในวันนั้น หายใจเข้าลึกๆฮึบๆจ้ะนะคะสีเสริมดวงสัปดาห์นี้เป็นโทนเขียวฟ้า การทำบุญเสริมดวงสัปดาห์นี้จะบอกว่า อย่าคิดมากอย่างที่บอกนั่นแหละ เสริมดวงไหว้พระทำบุญหลายๆคนบอกไปแล้ว วิธีแก้เคล็ดวิธีคิดตัวเอง ช่วงนี้อย่าคาดหวัง มองโลกในแง่บวก ขยันให้มากกว่าพูด อย่าผัดวันประกันพรุ่งต้องทำคิดแล้วทำคิดแล้วทำถึงจะดีนะ อันนี้กรณีที่คิดมานานแล้วใคร่ครวญมานานแล้วพร้อมหมดแล้วแต่ไม่ทำสักทีนะ ส่วนใครที่กำลังวางแผนหรือคิดจะทำอะไรในนี้มันบอกเอาไว้ว่าทำไปเถอะ บางอย่างอาจจะดีบ้างไม่ดีบ้าง ค่อยๆเรียนรู้แก้ไขไป อันนี้คือวิธีการแก้เคล็ดของคุณนะ สัปดาห์นี้ alert เข้าไว้คนค้าขายนะจ๊ะ มาต่อเนาะโชคจ้ะ ความโชคดีเนี่ย ถ้าจะเอาแบบว้าวๆเลยอ่ะไม่ค่อยว้าวมากเท่าไหร่ในช่วงสัปดาห์นี้ แต่ว่าข่าวดีงานดีมารอวันที่ 15-16 โอกาสดีการเดินทาง การปาร์ตี้ การได้รับการยอมรับมีความสุข มารอในช่วงวันที่ 19 18 18 19 เพราะฉะนั้น 4 วันนี้เป็น 4 วันที่ดีสำหรับคุณ เนาะวันนี้วันพรุ่งนี้อาจจะเบื่อเซ็งๆบ้างไม่เป็นไรหรอกจ้ะบอกใจตัวเองแบบนี้เนาะมาต่อนะคะ เลขจ้ะ สื่อมาจากอะไร จะมีคนที่บ้านไม่สบายหรือเราไม่สบายซะเองนะ สื่อมาจากความฝัน นะคะ177จ้ะเป็นเลขของคุณช่วงนี้แฟนหงุดหงิดเนาะพูดไม่ค่อยเพราะด้วย มันยังไงจ๊ะ เนาะหรือว่าเจอคน alert เจอเด็กช่าง เจอคนเหวี่ยงทำให้หงุดหงิดสู้ๆจ้ะ